เกิดปัญหาแล้ว ผมป้อนแล้วมันเข้าไม่สุดอะนะครับ เป็น bullet ตัว หัวเคลือบนะครับ เข้าไม่สุดเว้ยนะครับ ไม่รู้ติดอะไรนะครับเดี๋ยว อะไรวะ เนี่ย อะไรวะ เดี๋ยว ใส่นัดใหม่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับและทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปของผมในตอนนี้ครับ แสบตาไหมนะครับผมใช้กล้องหน้าครับย้อนแสงนิดนึงครับ ผมอยู่กับ Sigp365 ครับที่ผมบอกว่า โอเค ยังไม่มีโอกาสยิงนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาทดสอบเอากลุ่มก่อนนะครับ ดูระบบคร่าวๆดูกลุ่มว่ามันเป็นยังไงนะครับ ยิงจากคนที่พอฝึกบ้างอย่างผมนะครับไม่ใช่เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ7ล้าครับ79นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวดู3นัดเป็นไงนะครับ เล็งจี้เลยนะครับ ไปดูนะครับ1 2 3นะครับ ถ้าปั้นๆหน่อยก็ น่าจะดีนะครับอันนี้ผมเป็นคนแบบ ชอบยิงเร็วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลอง นู่นนะครับ ดูเพจขาวดูว่าจะโดนไหมนะครับ คือผมมาคนเดียวไงมันลำบากหน่อยนึงครับ ผมอยู่ที่สนามยิงปืนทหารพรานนะครับ ก็มาเอาบัตรสมาชิกด้วยแหละนะครับไม่ได้มาเอาบัตรสมาชิกนะครับทำทิ้งไว้นะครับ มองเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวดูเพจเหล็ก
ผมรอบ
ลำบากหน่อยนึงนะครับ
3 กมครับเป็น
มาคนเดียวทำคนเดียวนะครับ
บัตรละ 1,200 เป็นจำนวน3บัตรไปให้เอางบสนามยิงปืนครับโอนให้เขาครับผม ครับครับผู้กองรับทราบอนุมัติแล้วครับก็ผมจะได้เอา เงินสดไปให้การเงินนะครับ ครับผู้กองเบิ่งในไลน์ก่อนครับผมส่งไปครับ
ไม่โดนนะครับ
ครับผม
เพจขาวนู่นนะครับ ประมาณ20 เมตรอะ โดนนะครับ แต่ผมว่ามัน ต่ำไปหน่อยนะเดี๋ยวไปดู นะครับ ต่ำไปหน่อยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ต่ำไปหน่อยนะครับ คือ ผมอาจจะไม่ชินกับไกลก็ได้นะครับมันก็เลยดูแบบ มุดๆนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราดู นะครับ เดี๋ยวลอง ยิงเร็วๆดูนะครับเป็นไงนะครับ เร็วๆสักนะครับ rapid fire สัก4นัดนะครับ rapid fire 4นัดนะครับ เป้าเดิมครับ79เหมือนเดิมนะครับ rapid fire 4นัดนะครับ ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ ผมอาจจะจับปืนไม่ถนัดก็ได้ มันเล็กนะครับ มันเล็กอะนะครับ ไม่ถนัดเลยนะครับ 1 2 3 4โอ้โหห่างมานี่นะครับ1 2 3 4 rapid fire ยากหน่อยนะครับ มัน <laughs> โอเคครับปืนมันเล็กอะนะครับเดี๋ยวไปดูกลุ่มนู่นอะนะครับผมจะยิงใส่เป้าตาวัวนะครับ20 เมตรเหมือนเดิมนะครับยิงสัก3นัดนะครับผมอยากรู้ว่า
โอ้ยคือบ่ยิง
กลุ่มจะเป็นยังไง
เนาะ
นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ผมจะพยายามยิงให้ดีที่สุดนะครับช้าๆใจเย็นๆนะครับ เอาปากกาขีดไว้แหละนะครับ ไปดูครับ น่าจะแย่กว่าเดิมนะ นะครับ 1 2 3นะครับ ผมว่ามันเป็นปืนที่ เคลียร์นะครับ เป็นปืนที่ แม่นใช้ได้นะครับโอเคเลยนะครับอันเนี้ยมันอยู่ที่คนนะครับยิงดีไม่ดีนะครับแต่ผมลองยิงดูแล้วนะครับ ดีนะครับ ศูนย์ก็โอเคนะครับไกลก็ดีนะครับ ถ้าคนยิงเก่งหน่อยเนี่ยนะครับ ระยะเนี้ยนะครับเพจอะ ไม่พลาดนะครับ
มาตามเขาว่า
ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมมาคนเดียวมันถ่ายลำบากนะครับ ถือกล้องถ่ายครับเดี๋ยวรอตอนต่อไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าทดสอบนิดนึงนะครับเทส ระบบนิดนึงนะครับ อาจจะมี ยิงนะครับ ต่อไปอีกนะครับ เดี๋ยวฝากคลิปติดตามเลยนะครับ วันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับครับ